สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะเพื่อนๆโดยเฉพาะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็ผู้หญิงคนไหนนะคะที่ต้องการที่จะ เริ่มความรักครั้งใหม่นะคะแต่ ความรู้สึกก็ยังกลัวอยู่นะคะกังวลนะคะ แม้กระทั่งอยู่ในความสัมพันธ์ก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจไม่ปลอดภัยนะคะกลัวความสัมพันธ์อาจจะเป็นเหมือนประสบการณ์ที่ผ่านๆมาของเรานะคะทุกอย่างที่เจนพูดมานี้นะคะมันเกิดจากประสบการณ์เก่าของตัวเรานะคะแล้วก็ความเชื่อนะคะแต่เราจะมีวิธีการอย่างไรนะคะที่จะทำให้ความรักครั้งใหม่ของเรานี้นะคะไม่ลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะแล้วก็เป็นไปตามที่เราใฝ่ฝันไว้นะคะเป็นไปตาม dream list ของเรานะคะวันนี้เจนนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะมีอยู่สามสิ่งนะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สองนะคะเพื่อนๆ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเจนพูดไปแล้วนะคะในเรื่องของความเชื่อใช่ไหมเป็นหัวข้อสำคัญนะคะความเชื่อจะมาก่อนนะคะความจริงจะมาทีหลังนะคะคุณเชื่อแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นนะคะแต่วันนี้ค่ะเป็น how to นะคะ how to จะทำอย่างไรนะคะเมื่อคุณนะคะรู้สึกนะคะรู้สึกกลัวกังวลอาจจะเกิดจากคนรอบๆตัวคุณนะคะมาพูดนะคะแล้วทำให้คุณคิดหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองไม่มี ความเข้มแข็งไม่มีกำลังใจที่มากพอในการที่จะเดินไปตามฝันนะคะวิธีการหนึ่งนะคะที่เจน นำฝากเพื่อนๆกันเสมอๆนั่นก็คือความเชื่อใช่ไหมคะแต่ทีนี้ เราจะทำอย่างไรนะคะที่จะ สร้างความเชื่อกับความรักครั้งใหม่นี้ให้มันเกิดขึ้นในใจเราให้มันมีความเชื่อนี้อยู่ตลอดเวลาแน่นอนนะคะเพื่อนๆบางครั้งเราเดินทางไปเนี่ยบางคนก็พูดให้เรารู้สึกคิดหรือแม้กระทั่งเขาพูดไปโดยที่เขาไม่ไม่รู้ตัวแต่เราทำไมจะต้องเก็บมาคิด สาเหตุที่เราเก็บมาคิดนั่นก็คือตัวคุณเนี่ยแหละค่ะตัวเราเนี่ยแหละค่ะนะคะยังมีใจที่ไม่เข้มแข็งพอนะคะส่วนหนึ่งนะคะก็คือการฝึกฝนนะคะสำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะหลายคนเนี่ย มักจะ พูดนะคะมักจะให้ค่าตัวเองที่ต่ำกว่านะคะยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยก็กลัวความรักครั้งใหม่เพราะเราอายุมากแล้วนะคะจะเจอความรักได้อย่างไรอายุก็มากแล้วแก่แล้วบางคนก็มองว่าเออแล้วคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่ของเราเนี่ยเขาจะรักลูกเราไหมแล้วถ้าเกิดไม่รักเราจะทำยังไง สิ่งเหล่านี้คุณคิดไปก่อนทั้งๆที่มันยังไม่ได้เกิด คุณกลัวมันนะคะ สาเหตุที่กลัวเพราะคุณไม่มั่นใจในตัวเอง คุณไม่รู้ไม่เห็นในคุณค่าของตัวเอง แต่วันนี้ค่ะ สามสิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้นะคะ แล้วหากถ้าทำได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ความรักของครั้งใหม่ของคุณนะ จะดีกว่าเดิมนะคะ เพื่อนๆข้อแรกนะคะ ก็คือความเชื่อนะคะ ความเชื่อที่เจนพูดไปใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนคลิปดูได้นะคะ แต่วันนี้นะคะ เจนมีเทคนิคนะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะ ให้ความเชื่อที่คุณมีความเชื่อครั้งใหม่นี้ ให้มันอยู่ติดตัวคุณตลอดนะคะ เชื่อว่าความรักครั้งใหม่นี้ของคุณจะเป็นความรักที่ดีกว่าเดิมนะคะ สิ่งที่คุณเคยเชื่อมานะคะ ประสบการณ์เก่าๆนะคะ ให้คุณเอาออกนะคะ ให้คุณลบออกนะคะ แล้วให้คุณเติมความเชื่อ สร้างความเชื่อใหม่นี้ให้เกิดขึ้น วิธีการใช่ไหมคะเพื่อนๆ วิธีการก็คือว่าการที่เราจะทำสิ่งใหม่ หรือแม้กระทั่งความเชื่อใหม่เนี่ย มันต้องใช้เวลา แต่วิธีการที่คุณสามารถทำได้ก็คือว่าให้คุณคิดค่ะ คุณคิดว่าความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ย มันจะดีกว่าเดิม ความรักครั้งใหม่ของฉันจะดีกว่าที่ผ่านมา แล้วอาจจะดีกว่ามากกว่าที่เราฝันไว้ด้วยนะคะ วิธีการหนึ่งนะคะก็คือว่าความเชื่อมันเกิดจากความคิดใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้คำพูดพูดกับตัวเองนะคะ พูดบ่อยๆ ย้ำๆทุกๆวัน ความคิดเราก็จะอยู่กับสิ่งนี้เดิมๆ พอความคิดเราอยู่กับเรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำๆนะคะ มันก็จะกลายเป็นความเชื่อใหม่ของคุณนะคะ หากคุณเชื่อว่าความรักครั้งใหม่ของฉันจะดีกว่าเดิม ฉันจะเจอคนที่ดีกว่านะคะ คุณก็พูดกับตัวเองนะคะ การพูดกับตัวเองมันจะทำให้คุณคิดนะคะ คิดบ่อยๆ คิดบ่อยๆ มันก็จะสะสมสะสมกลายเป็นความเชื่อของคุณนะคะ หากถ้าคุณไม่มีวินัยในความคิดนะคะ อันดับแรกๆเลยนะคะ ก็คือคุณอาจจะ เขียนมันออกมาก็ได้นะคะ เขียนมันออกมาเป็นประโยคหรือเป็นคำง่ายๆที่คุณพูดและคุณรู้สึกว่ามันมีพลัง ทำให้คุณรู้สึก อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ตรงนี้แหละค่ะ มันคือการที่ทำให้เรารู้สึกอยากปรารถนาในความรักครั้งใหม่นะคะ เมื่อคุณมีความปรารถนามากขึ้นมากขึ้น มันจะไปแทนที่ความกลัวนะคะ แล้วความกลัวเมื่อมันน้อยลงนะคะ คุณก็จะมั่นใจในตัวคุณเองนะคะ ข้อที่สองค่ะเพื่อนๆ คุณต้องเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ เมื่อคุณเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ คุณจะลืมนะคะ หรือประสบการณ์เก่าของคุณจะไม่มีผลกับความเชื่อใหม่นี้ของคุณนะคะ วิธีการนะคะเพื่อนๆ การที่เราจะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง คุณก็ต้องรู้นะคะ แล้วก็ต้องอยากจะทำด้วยว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหน อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรนะคะ การเพิ่มคุณค่าตัวเองนี้แหละค่ะ มันจะทำให้คุณนะคะ รู้สึกนะคะ รู้สึก ถึงพลังงานบวก พอคุณรู้สึกถึงพลังงานบวกแล้วนะคะเพื่อนๆ เวลาใครที่มาพูดในด้านลบนะคะกับคุณนะคะ คุณก็จะรู้สึกเฉยๆ สาเหตุที่คุณรู้สึกเฉยๆ เพราะว่าคุณไม่มีเวลานะคะ คุณเอาเวลาของคุณอันมีค่าของคุณเนี่ยไปทำสิ่งที่เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองในเรื่องของศิลปะการพูด คุณจะเป็นคนพูดที่มีศิลปะมากขึ้น พูดแล้วคนรู้สึกคล้อยตาม คุณจะเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่ของคุณนะคะ เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นคนที่ดูดี บุคลิกดี มีความมั่นใจ ตรงนี้เหล่านี้แหละค่ะ มันคือการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวคุณเองนะคะ แค่คุณตั้งใจและคุณลงมือทำนะคะ คุณให้เวลากับตรงนี้นะคะ คำพูดลบๆจากคนข้างๆคุณที่เขาพูดมาเนี่ย มันก็จะไม่มีผลอะไรกับตัวคุณเองนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ บางครั้งเนี่ย ช่วงระหว่าง คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหม ช่วงระหว่างที่คุณจะพัฒนาในการที่จะเปลี่ยนสิ่งใหม่เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันจะมีคำพูดเข้ามาว่าจะทำได้หรอ คุณเป็นแบบนี้คุณมีลูก คุณอายุมากแล้ว คุณจะไปเจอได้ยังไง คนนู้นเขาสาวๆ คนนู้นเขาเก่ง เขายังทำไม่ได้เลย แล้วคุณแก่กว่าเขา คุณอายุมากกว่าเขา แล้วคุณจะไปเจอได้ยังไง คำพูดพวกนี้แหละค่ะ คุณจะไม่เก็บเอามาคิด สาเหตุที่คุณไม่เก็บเอามาคิด นั่นก็เกิดจากการที่คุณเอาเวลาของคุณไปเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง พอความรู้สึกที่ดีของคุณมันเป็นพลังงานบวกจากการเพิ่มคุณค่าของตัวคุณเอง แล้วพอคุณทำมันได้นะคะ เพื่อนๆคุณจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ความมั่นใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะ มันก็คือส่วนหนึ่งของความเชื่อด้วยนะคะ มันจะไป support ความเชื่อของคุณนะคะ คนอื่นจะไม่ไม่มีผลกับใจของคุณนะคะ แล้วข้อที่สามนะคะ เพื่อนๆก็คือว่า คุณจะเลิก คุณจะต้องนะคะ จะต้องเลิกประสบการณ์เดิมๆ เลิกอยู่สภาวะเดิมๆ หมายความว่าอะไรที่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ จากประสบการณ์เก่านะคะ คุณก็เลือกค่ะ เลือกให้ไปอยู่สิ่งใหม่ ยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ ยกตัวอย่างว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะพัฒนาตัวเอง คุณก็ต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณเนี่ย ให้ ทำให้คุณรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหากคุณต้องการที่จะ เปลี่ยนเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง คุณก็ต้องเลิกประสบการณ์เดิมๆที่คุณนอนตื่นสายที่คุณกินอะไรโดยไม่ระวัง คุณก็ต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ โดยการที่เวลาคุณ อยากจะทานอะไรก็คุณต้องเลือกนะคะ นี่คือการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ซึ่งมันก็มีหลากหลายนะคะ เพื่อนๆก็ลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่าเราจะเลือกอย่างไรนะคะ ให้แวดล้อมไปด้วยสื่อและพลังงานบวกนะคะ ซึ่ง สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็สิ่งรอบๆตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ มันมีผลนะคะ มีผลต่อการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ การที่คุณเปลี่ยนแล้วนะคะ แน่นอนนะคะ คุณจะต้องเจอ โอกาส เจอสถานการณ์และเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ เจนก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนนะคะ หากคุณคิดว่าคุณดีพร้อมนะคะ คุณก็ต้องเชื่อนะคะ เชื่อว่าตัวคุณจะมีโอกาสได้เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และสิ่งดีๆเหล่านั้นจะดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ